สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งนะครับผมสำหรับเกม Anime Defenders นะครับก็จากคลิปที่แล้วแล้วนะครับที่ผมได้สุ่มได้ Igris นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของอ่า Hein Shiny นะครับผมยังไม่ได้หาในส่วนของนิสัยหรือ trait ให้มันเลยนะครับก็ในคลิปนี้นะครับผมมีอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยหก ขอแนะนำร้าน bew pakorn มีสินค้าให้คุณเลือกใช้มากมายไม่ว่าจะเป็น Anime Defender มีทั้งบริการขายเพชรและสุ่ม reroll ต่างๆ อีกทั้งยังมีตัวละครแบบ Toilet Tower Defense ให้คุณได้เลือกใช้และเลือกซื้อเพชรกันอีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับกล่องสุ่มตัวสถานะ shiny งบ สี่สิบเก้า บาท ซื้อเลยรหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าเกมมาแล้วมีตัว shiny จริงๆด้วย ไก่เวลเพียง ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ไก่เพชรเริ่มต้น สามสิบเก้า บาท ไก่ตัว mythic เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท มีเพชรขายราคาถูก trade เข้าตัวลูกค้าได้เลยร้านนี้ผมแนะนำเลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็ถ้ามันพอก็จะปั้นสองตัวนะ ถ้าไม่พอก็เดี๋ยวจะปั้นอีกีสก่อนนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ อีโว นะครับก็ระยะเวลาการตีนะครับยังเป็นดีอยู่กะว่าจะหาให้มันดีกว่านี้นะครับแล้วก็ค่อย อีโว ไม่ก็ อีโว เลยนะ เอาไปเล่นนะครับเอาไปเล่น นี่ประมาณนี้ เนี่ยมันยังอ่าล็อกไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเรายังไม่สุ่มในส่วนของ rank reroll นะครับเราจะไปหา Almighty กัน นะครับต้องเป็น Almighty เท่านั้น Requiem ได้ไหม สำหรับผมนะ Requiem เนี่ยมัน มันไม่เท่าไหร่ว่ะมันไม่สุด Requiem อะ แต่ถ้ามันได้ก็คงต้องเอาไปก่อนนะในส่วนของ Requiem นะครับถ้าให้ดีนะผมอยากจะได้เป็น Almighty นะครับบวกกับ Precision โอ้โห ต้องดวงดีขนาดไหนถึงจะได้สองอันนี้นะครับยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม เพชร เก้าสิบเก้าใช่หรือไม่ ขอแนะนำ UGPHONE เพียงคุณโหลดใต้คลิปหรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา เจ็ด วัน สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจคุณสามารถอัปเกรดเป็น จี วี พี ได้เครื่องจะแรงกว่า ยู วี ไอ พี วิธีการซื้อกระแสง่ายเพียงคุณกด เจ็ด วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สุ่มในส่วนของ e g l i s กันเลย นะครับมา สุ่มได้สดๆในสองคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้ก็มา ทำอ่า reroll ให้ดูสดๆเหมือนกันมาปุ๊บ Hunter สอง Hunter หนึ่ง Prodigy หนึ่งเอ้ยได้ Prodigy มาใช่ไหมมันจะทำให้เลเวลขึ้นง่ายใช่ไหมเดี๋ยวผมใส่เลยดีกว่า Add all ได้มาหกเลเวลครับ สี่เลเวลสี่สิบเจ็ดโอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อไป Brawler หนึ่ง Critical สอง Swiftness หนึ่งโอ้เกลือเกลือเลยว่ะ เกลือเกลือเลย บูไอหนึ่งวนมาที่เดิม ผมจำไม่ได้แล้วผมมีเท่าไหร่วะตอนแรกมีพันสี่มั้ง ยาวๆครับยาวๆยาวๆเลยกดจนหมดอะถ้าไม่ได้ของนี้กดจนหมด เกลือเกลือดีวะ Prodigy หนึ่งอีกแล้ว Brawler สอง Brawler สามมาหมด <laughs> มาหมดเลยหนึ่งสองสาม โอ้โห เนี่ยผมดูก่อนผมดูก่อนกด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 เผื่อมันได้เผื่อมันได้มา กลับมาบูไออีกแล้ว โอเคไปต่อต่อ มิดัดท็อต อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาวัจิมาหน่อยดิเผื่อได้มิดัด สุ่มสักห้าสิบห้าสิบอันนะสักสิบรอบ มิดัดได้ไหม มาไหม มาไหม มากี่โมง มาเฮ้อะ มาเฮ้อะ มาหน่อย โหย โห ไปต่อเลยขออีกห้าสิบว่ะขออีกห้าสิบอัน ขอว่ะ ขอว่ะ โอ้โห โห ไม่ใช่มา Almighty นะไม่เอานะตัวนี้ไม่เอา Almighty นะ โหไม่ไม่ได้เลยว่ะทุกคนเดี๋ยวผมกลับไปตัวเดิมก่อนดีกว่า กลับไปตัวเดิมก่อน โอเค มา Almighty Almighty Requiem ก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง อะไรก็ได้มา โอ้ผมไม่ได้สองอันเลยอ่ะไม่แบบสุ่มไม่ได้สองอันเลยอ่ะ นี่หมดไปจะเกือบสี่ร้อยแล้วนะ โอ้โห Prodigy หนึ่งอีกแล้ว <laughs> บูไอหนึ่งอีกแล้ว อะไรวะโอ้ยวนมาแต่อันเดิมๆคืออะไรเนี่ยโคตรเกลือ โอ้โห พิซิชงพิซิชั่นอะไรไม่มาเลยพีทโพดิจี้หนึ่งอีกแล้ว โอเคไปยาวโซนิกหนึ่งอ่ะเริ่ม มีอะไรดีๆแล้วโซนิกหนึ่ง ไปต่อ ตอนนี้หมดไปสี่ร้อยแล้ว ไม่ได้เลยเลยดีจริงๆ ก็ใครที่อยากซื้อ reroll นะครับหรืออยากซื้อเพชรนะครับทัก zrg shop มาได้นะครับมีขายนะเผื่อสนใจนะครับ อ่ะไปต่อเลย อีกหนึ่งพัน บูไอหนึ่ง มา Almighty Requiem อะไรก็ได้สักอัน ที่ไม่ใช่ Prodigy อ่ะ <laughs> ได้เยอะเกินตอนนี้หมดไปอีกหนึ่งร้อยนะครับ ไม่ได้เลยเลยหมดไปอีกหนึ่งร้อย มันจะเกลืออะไรขนาดนั้นนะ โอ้โห สงสัยดวงผมหมดไปกับการสุ่มอีกลิสหมดแล้วครับ มาเหลืออีกสี่สิบจะหมดไปอีกเท่าไหร่เนี่ยหกร้อยละ Bowler สาม Critical สอง Hunter สามหมดไปอีกหนึ่งร้อยครับเหลืออีกแปดร้อยได้อยู่มั้ง หนึ่งพันสี่ร้อยหรือหนึ่งพันห้านะลืมแล้วไม่ได้สักอันเลยจริงเหรอ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บมันอะกดกันมันอะกดกันมันนะผมไม่กอคลิปอะไรทั้งสิ้นอะดูพร้อมกันเลยครับ ดูพร้อมกันเลย มา มา มาวันไหน โอ้โหโคตรเกลือ โอ้โห ขอว่ะ มีดาทัดอีกแล้ว มีดาทัดมาอีกแล้ว Hunter สาม Swiftness หนึ่ง Swiftness สามมิดาทัดหนึ่ง เฮ้ย Almighty Requiem อะมาอีกแล้ว <laughs> มาบ่อยจังอะ โอ้โหเกลือเกลืออุ้ยโอ้โหอุ้ยสวยอยู่นะ สวยนะสวยนะบูไอหนึ่งกับบอลเลอร์สามอ่ะสวยนะ แต่ไม่ใช่สิ่งที่เราตามหาครับ เราตามหา Requiem ไม่ Requiem ก็ Almighty ถ้าเป็น Almighty ติดมากับอีกอันหนึ่งจะดีมากแต่จะมากี่โมง โอ้ย ตอนนี้เหลือจะเหลืออีกห้าร้อยสุดท้ายแล้วนะ กดกันมันนะเกมเนี้ยคลิปเนี้ย หมดไปอีก <laughs> เหลืออีกห้าร้อยสุดท้ายครับ เดี๋ยว เปลี่ยนเป็นเฮอินหน่อยเดี๋ยว สักร้อยหนึ่งสักร้อยหนึ่ง มา มาวะ มาวันไหนอะ บอลเลอร์สามกับอ่าบอลเลอร์สองกับฮันเตอร์สาม ไปต่อ ไปต่อ สวิปเน็ตสามโพดิจี้ โอ้โหโอ้โหรัวๆเลย รัวๆเลยอย่างเงี้ยรัวๆเลย รัวๆเลย โอ้ โหไม่ได้เลยเลย โอ้โห ถามจริง จะหมดแล้วนะ จะหมดแล้ว ไม่ได้เลยเลยจริงไง จริงปะเนี่ย <laughs> น้อง พี่จะหมดแล้วนะครับทุกคนให้ผมเถอะ รีคงรีเคียมอะไรก็ไม่มี อย่าพูดถึง Almighty เลยครับ ไอ Precision ยังไม่ออกเลยคลิปเนี้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกลือเกลือเลยวะ เกลือเกลือเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยละกันอย่างน้อยผมไม่ได้ Almighty ผมก็ยังมีไลค์ละ <laughs> เป็นกำลังใจให้ผมมาแล้ว Requiem หนึ่ง โอเคก็ก็โอเคอะศูนย์จุดสองดีกว่าไม่ได้อะไรเลยอะ แต่อยากได้ Almighty นะแต่ว่าคงต้องพอก่อนเพราะว่าใช้ไปพันสองอะ กว่าจะได้อะไรดีๆอะ มา เดี๋ยวเดี๋ยวใส่บอจิเดี๋ยวครับเผื่อได้มิดัดทัด อืม มา มิดัด มิดัด ไม่ดัดมิดัดนั่นแหละสักอันมา มาเฮ้มาเฮ้ มาว่ะ มาว่ะแต่นี่ดีหน่อยครับใช้แค่สาม หมดทรงแล้วหมดหมด ไม่ได้ชัวร์ โอ้โหยังไง เอ เอส เอ็ม อาร์ โอ้ Precision หนึ่ง เอ็งผิดที่ป่ะน้อง บูไอหนึ่งมาไหมวะ เอามาไหมเนี่ย โอ้โห โอ้คลิปนี้เกลือมากเลยว่ะบาจะสุ่มได้แต่ละอัน เทอินเดี๋ยวไป มา Almighty Almighty Requiem ก็ได้ Requiem จะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วนะน้อง ดีๆน้อยดีๆน้อย ดีๆน้อยจะหมดแล้วเริ่มขำไม่ออกแล้วเริ่มขำไม่ออก โอ้โหมันเอาจริงว่ะโอ้โห โอ้โหโอ้โห หมด หมดเร็วมาก คลิปนี้หมดเร็วมาก ไม่ได้ Almighty สักอัน กี่ reroll ไม่รู้ แต่ไม่ได้สักอัน อย่าลืมนะครับ ยังไงฝากร้าน ZRG Shop ด้วยใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ผมโคตรเกลือเลย <laughs> ก็ได้มาเป็นในส่วนของอ่า requim นะครับ เดี๋ยวเอา blessing ออกก่อน เอา blessing ออกเอาเหมือนต้องถอดแล้วใส่ใหม่หรือเปล่า ไหนเอ่ย อ่า นี่มีปีกครับ <laughs> โอ้แต่ กี่อันไม่รู้อะแต่โคตรเกลือ โอเคผมก็คลิปนี้คงประมาณนี้นะครับ สุ่มกัน โอ้โห ฟินๆเลย ใครอยากเห็นผมเกลืออีกนะครับ อยากเห็นผมอะไรสุ่มแบบอะไรแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปกันผม เย่ไม่ไหวแล้ว เกลือจัด ขอหาตัวไปฟาร์มก่อน